Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
เอาเลยผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับลัคกี้34นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมเราจะมาสอนทำเจ้า HSTWR นะครับผม หรือเจ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ Halloween Shadow the World Requiem นั่นเองนะครับผมก็ซึ่งวิธีการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรใหม่เลยเนาะหาแค่อย่างเดียวเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะบอกไปในคลิปเลยแล้วกันเนาะก็ เจ้าตัว Shadow the World นะครับก็เป็นเหมือน ก็ Shadow the World ธรรมดานั่นแหละครับผมซึ่งวิธีการหาก็ลองไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผมซึ่งสอนทำไปแล้วเนาะก็วิธีทำก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คืออย่างเดียวนั่นเองนะซึ่งไอเทมนั้นก็หาค่อนข้างง่ายนะครับในตอนนี้เนาะ โอเค เราจะมาพูดถึงไอ้เจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนเนี่ยโมเดลจะเป็นสีม่วงๆเนี่ยครับซึ่งมันไม่ได้ปรับมาใหม่ให้สวยแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้ไม่ได้ปรับนะครับอันนี้คือเหมือนอีกร่างหนึ่งของมันนะซึ่งเป็นร่าง limited แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ยังตอนนี้ยังทำได้อยู่นะครับ ใครยังดูคลิปนี้ทันก็ รีบไปทำแล้วก็ไอ้นี่ให้เรียบร้อยนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ต่อมานะ <coughs> ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับเมื่อคุณมี STWR นะครับผม ให้ทุกคนเนี่ย ไปหา เจ้า Holy Diary นะครับผมหรือว่าไอ้สมุดสีขาวๆนะฮะไปหามานะฮะวิธีการหานะมี 2-3 วิธีในวิธีแรกง่ายๆเลยฮะซื้อจากร้านค้านะครับ ก็ราคา1,500,000นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ หาที่ตาม map ได้เลยนะครับผมซึ่งอัตรา drop ของมันเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ป้ายนี้นะครับ ก็ ใครอยากรู้หรืออะไรนะครับ ผมก็จะเลื่อนให้ดูนะ รู้สึกไอ้ Holy Diary เนี่ยจะอยู่ห้องแถวๆนี้เลยนะครับ อยู่ไหนนะ Holy Diary นี่นะครับผมHoly Diary เนี่ยจะเกิดทุกๆ 1,000 วินะครับ spawn ทุก1ใน4นั่นเอง 1,000 วิใน4นะครับ ก็ไม่ได้นานมากนะครับ ก็ประมาณ ยังไงดีประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเกิดเล่มนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า1ใน4ก็โอกาส drop ว่า ก็เยอะนะครับ ก็โอเค ก็ <coughs> พอได้มานะครับก็ใช้กับเจ้า STWR ไปเลยนะครับ ก็จะได้เจ้าตัวนี้มาเลยนั่นเองนะ ซึ่ง ตัวนี้เหมือนไม่ได้ buff หรือ buff ขึ้นมา อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นคือ skill R นั่นเอง โอเค แล้วก็ damage บางอันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ เราลองมาใช้ skill R E ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ damage 40รัวๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันเพิ่มมาหรือเปล่านะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้กด J นะครับ ผมบอกเลยผมไม่ได้กด J นะ เดี๋ยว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 ผมว่ามันแปลกๆนะ ตัว J ก็ไม่ได้กด แต่ว่ามันมีไอ้นี่มาได้ยังไง อันนี้มี dummy ไหมอ๋อนู่นเจอแล้ว ก็นะครับ dummy นะครับ <coughs> ใช่ dummy โอเค dummy นะ ลองกด E อีกทีนึงนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็ปกตินี่นะ โอเค เอาเป็นว่าพอ E ไปแล้วนะครับ E จะต่อย กี่หมัด อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันต่อยประมาณ 5-6 หมัดได้นะครับ พอ 6 หมัดนะครับ damage 40 ตลอดเลยเนาะ โอเค เมื่อกด skill R นะครับผมจะเป็น damage 120 เลยนะครับ ก็ผลักออกค่อนข้างไกลนะ ชื่อท่าว่า uppercut นะครับผม ปุ๊บ ไอติดคีได้นะครับ รอบนี้เป็น 240 เลยนะครับ ค่อนข้าง cooldown ค่อนข้างเร็วนะ ประมาณ 5 วิเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผม skill Y ครับ Y ไม่มี T ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นRequiem Arrow พุ่งมาจากพื้นนะครับ ซึ่งมันก็ damage เท่าเดิมปะ รู้สึกจะ damage น่าจะเท่าเดิมนะครับ ก็น่าจะประมาณ 200 นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ติดคีก็จะประมาณ 400 นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็ รู้สึกจะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะ ต่อไปนะครับผมเป็น skill H ครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นสะท้อน damage เนาะ ซึ่งต้องมีคนตีเรานะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ น้องไม่ได้ตีก็ไม่เป็นไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าน้องมันจะตีวะ ปุ๊บกด ผมถ้าตีก็จะตีดีมากแต่เขาไม่น่าจะตี โอเคไม่เป็นไร เนี่ยตีไม่โดน อ้าวซะงั้น โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเค skill H เนี่ย ถ้าปกติเนี่ย ถ้ามันโดนตีมานะครับ มันจะ warp ไปข้างหลังศัตรูทำ damage 100 นะครับผม ก็โอเค ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปครับผม skill U ไม่มี skill V V เป็น teleport นะครับผม ก็จะอยู่ตรงประมาณนี้น่าจะได้อยู่เนาะ ลองดูปุ๊บ ได้นะครับ teleport จากเขาเรียกตามเมาส์นั่นเอง โอเค ต่อไปเนี่ยก็เป็น skill J นะครับผม ก็คือ skill นี้ ก็สีไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนโมเดลแค่ตัวละครอย่างเดียวเนาะ อันนี้มันจะตามแต่คนเหรอ มันปกติมันจะตีมอนก็ได้นะครับ แต่ว่าไปกับคน โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่ไออันนี้ก็มันไม่แสดง damage นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าคือมันช็อตอย่างเดียวเลยนะฮะ แล้วก็เลือดลด ดูดมาหาเราด้วยนะฮะ ไอ ผมจะบอกเลยนะครับว่าเจ้า Halloween Shadow The World Requiem เนี่ย ตัวนี้นะฮะ ก็ มันเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วนะครับ เลือด 800 นะ ถ้าปกติเนี่ย สมมุติว่าโดนตีนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า มันดูดเลือดได้แบบว่ามหาศาลมากนะ คุณยังไงคุณก็ไม่ตายง่ายๆเอาจริงๆ แบบโอกาสน้อยมากที่จะตายเลยนะครับ ซึ่งมัน โอกาสแบบน้อยนิดมากที่แบบโอกาสคือแบบตายอ่ะ คือตายน้อยมากนะฮะ ก็ค่อนข้างยากนะ วิธีการฆ่าเจ้าตัวนี้ง่ายๆนะครับผม วิธีการแก้ทางมันก็คือใช้เจ้าตัวที่มีชื่อว่าเจ้าแกสเซอร์นั่นเองนะครับ แต่ว่า เล่นในคอมนะครับถึงจะฆ่าได้ นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับ <coughs> ก็หา Shadow the World Requiem มานะ ก็ ไปดูในคลิปเก่าได้เลยนะครับวิธีการทำนะ ก็โอเค เจ้าตัวนี้นะครับก็แค่หาเจ้าHoly Diary มาใส่เจ้า Shadow the World Requiem นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะนั่นก็คือ Halloween Shadow the World Requiem นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ intro เนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมบ๊ายบายครับ